นายชาตรี จันทร์วีระชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่าได้จัดประชุมด่วนเพื่อบูรณาการป้องกันและสกัดกั้น Covid สิบเก้า ผ่านแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยขอความร่วมมือทุกหน่วยดำเนินการสกัดกั้นการเข้าออกประเทศเพื่อป้องกันโรคที่กำลังระบาดในประเทศเมียนมาไม่มีผลกระทบในประเทศพร้อมกำชับให้มีมาตรการป้องกันที่เข้มข้นปิดกั้นการเข้าออกของบุคคลทั้งในและนอกประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมบูรณาการทุกภาคส่วนตั้งจุดตรวจจุดสกัดจัดชุดลาดตระเวนป้องกันบุคคลภายนอกลักลอบเข้ามาในประเทศนอกจากนั้นได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่หากไม่ทำหรือปล่อยปละละเลยจะตั้งตั้งกรรมการสอบดำเนินการทางวินัยและอาญาหากพบว่าไม่ได้มีเจตนาการทำความผิดแต่ปล่อยปละละเลยจะลงโทษปลดออกจากตำแหน่งฐานหย่อนยานสมรรถภาพและขอความร่วมมือจากโรงเรียนทุกแห่งหากจะปิดโรงเรียนควรเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาก่อนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการตื่นตระหนกจากการปิดโรงเรียนสองแห่งเหมือนที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ผ่านมาสุรยุทธ์ จงชัยยุทธ สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ